เอาละฮะก็ต้องขอสวัสดีเหล่าแฟนคลับบลูล็อคทุกๆท่านด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำเกี่ยวกับบลูล็อคตัวเต็มในตอนที่ 306 นะครับคือเราไม่ได้ตามเลยใช่ไหมเราไป spoil 307 แล้ว ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะตาม 306 ให้ก็แล้วกันนะครับและเดี๋ยว 307 เนี่ยก็จะตามมาในตัวเต็มอะเนาะซึ่ง 306 ต้องบอกว่าน่าสงสารนางิมากๆเลย เพราะว่าพยายามเท่าไหร่ก็ไม่ได้สมหวังเลยเนาะแต่เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่านางิเขาจะพยายามอะไรนะครับและทำไมเขาถึงไม่สมหวังและมีอะไรที่จะทำให้เขาสมหวังได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเกมมันก็ได้พลิกอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับก่อนอื่นเลยถ้าใครเข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันละกัน แล้วก็ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเริ่มกันได้เลย ชื่อตอนนี้จะมีชื่อตอนว่าสวัสดีใช่ไหมเริ่มเรื่องมาเนี่ยนางิจะอยู่ที่โรงเรียนฮาคุโอนั่นเองนะครับแล้วก็เพื่อนๆของเขาเนี่ยก็จะคุยกันนะครับว่าเสร็จแล้วในที่สุดก็เสร็จแล้วไปฝึกซ้อมกันดีกว่านะ บางคนเนี่ยก็พูดว่าเราไม่ไปเล่นมาริโอในห้องชมรมกันหรอกหรอซึ่งในจังหวะที่เพื่อนเขาพูดกันเนี่ยนางิมันก็เลยได้คิดว่าคิดดีจังเลยนะ DK เนี่ยเป็นของฉันแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ดูเหมือนว่าทางด้านตัวนางิเนี่ยเขาก็จะเดินลงมาจากโรงเรียนใช่ไหมแล้วก็ปั่นจักรยานกลับบ้านนะครับในขณะที่เขาปั่นจักรยานเนี่ยเขาก็พยายามคิดว่าฉันสงสัยนะว่าฉันเนี่ยจะเป็นแบบนี้ต่อไปจนถึงตายเลยหรือเปล่า บางทีฉันอาจจะไม่มีวันรู้สึกตื่นเต้นอีกครั้งแล้วล่ะมั้งซึ่งในจังหวะที่เขาปั่นเนี่ยเขาก็ยังคงคิดต่อไปเรื่อยๆว่าฉันเกลียดสิ่งนี้จริงๆฉันอยากจะกลับไปพบกับนางิผู้ที่กระตือรือร้นอีกครั้งนะครับและหลังจากที่เขาคิดไปแบบนี้คือตัวเขาเนี่ยปั่นกลับมาที่ตึกบลูล็อคนะครับผมคือขึ้นเนินภูเขาโค้งหักศอกโคตรเยอะพอกลับมาแล้วนะครับก็ดูเหมือนว่าเขาจะไปเคาะประตูใช่ไหมแล้วก็บอกว่าขอโทษนะครับได้โปรดเปิดประตูให้ผมหน่อยได้ไหมขอให้ผมเนี่ยได้เข้าไปหน่อยจะได้หรือเปล่าได้โปรดเถอะผมขอโอกาสสู้ในบลูล็อคอีกสักครั้งหนึ่งนะแต่มันก็ไม่มีคนเปิดนะครับจนตัวของนางิเนี่ยก็บอกว่างั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะกลับมาใหม่ก็แล้วกันเขาก็ปั่นจักรยานกลับไปแล้วก็กลับมาตอนนี้แบกของอะไรมาไม่รู้เต็มไปหมดเลย ก็จะเป็นพวกเป้พวกเสบียงอะไรอย่างนี้เนาะแล้วเขาก็กลับมาอีกเขาบอกขอโทษนะครับได้โปรดฟังผมหน่อยจะได้ไหมก็ไม่มีใครมาเปิดนะสำหรับในตอนนี้ใช่ไหมนางิมันก็เลยบอกว่าโอเค คงจะไม่มีใครเปิดแล้วแล้วเขาก็เริ่มกางเต็นท์แล้วก็มีลูกฟุตบอลมีเสบียงมีตะเกียงอะไรอย่างเงี้ยงัดออกมาจนกลายเป็นรูปร่างเต็นท์ออกมาแล้วแล้วเขาก็เลยได้บอกว่ามันคุ้มค่าที่จะลองนะ ฉันจะทำทุกอย่างที่ฉันทำได้ก็แล้วกันเต็นท์เนี่ยก็พร้อมแล้วในระหว่างที่เขาเดาะบอลไปเขาก็บอกว่าขอโทษนะ ฉันจะทำทุกอย่างดังนั้นเนี่ยโปรดให้ฉันเนี่ยเข้าไปหน่อยจะได้ไหมคุณเอโกซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยเขาก็เดาะบอลเบื่อแล้วเขาก็กลับไปหลับแล้วเขาก็ตื่นขึ้นมามาหยิบด้วงเขาบอกว่าเอานี่มันด้วงนี่ว่าแล้วก็กินข้าวนะครับมันก็เผ็ดมากใช่ไหมจนเขาทำแกงของเขาหกหมดเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทางด้านตัวนางนี้เนี่ยก็เลยบอกว่าขอโทษนะเปิดให้หน่อยครับบ้าเอ้ยไม่มีใครออกมาเลยเขาเตะบอลอัดเข้าประตูของบลูล็อคใช่ไหมแล้วเขาก็มองไปที่กล้องวงจรปิดของบลูล็อคนะครับที่มันอยู่หน้าประตูอ่ะคือมันก็ยังคงมองเขาอยู่ใช่ไหมนางนี้ก็เลยได้คิดไอเดียขึ้นมาได้ว่า ฉันคิดว่าฉันเนี่ยน่าจะสามารถเข้าไปได้ด้วยวิธีการอื่นนะ หรือว่าฉันเนี่ยจะลองติดต่อเพื่อนๆดีนะใช่เอาคนที่ยังอยู่ในบลูล็อคและบางทีพวกเขาเนี่ยอาจจะติดต่อให้ฉันได้คุยกับคุณเอโกะก็ได้ ซึ่งเพื่อนๆเขาที่เขาเมมไว้หรือว่าได้คุยกันอยู่นะครับก็คือแชทเขานั่นแหละก็จะมีอิซางิ บาจิระชิกิริบาโลแล้วก็ซันเทสึใช่ไหมซึ่งแน่นอนนะครับตัวเขาเองเนี่ยก็เลยบอกว่าฉันควรจะคิดถึงเรื่องนี้เร็วกว่านี้นะและฉันเนี่ยควรจะถามใครดีล่ะถามอิซางิเนี่ยง่ายที่สุดแล้วแต่บางทีราชาบาโลเนี่ยอาจจะยอมรับฟังสิ่งที่ฉันจะพูดก็ได้นะหรือจริงๆแล้วควรจะถามเลโอดีนะซึ่งเขาก็ไปที่แชทของเลโอใช่ไหมซึ่งแชทเลโอเนี่ยเขียนไว้เลยว่าบัญชีนี้ไม่ยอมรับข้อความจากคุณนะครับและหลังจากนั้นก็จะได้ยินเสียงอันลีเนี่ยพูดออกมาจากกล้องใช่ไหมว่านี่มันเป็นทรัพย์สินส่วนตัวนะคะคุณไม่มีสิทธิ์เข้ามานางิก็เลยบอกว่าเอ้าคุณอันลิเปิดให้ผมหน่อยสิอันลิเขาก็เลยได้บอกว่าการที่เธอยังคงอยู่ที่นี่เนี่ยถือว่ามันเป็นการบุกรุกนะนางิคุงและทางเราเนี่ยสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทุกเมื่อเลยนะถ้าเธอเนี่ยไม่ยอมออกไปจากที่นี่กรุณาเนี่ยออกไปเดี๋ยวนี้ด้วยนะเพราะว่าเธอนั้นเนี่ยไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับบูล็อกอีกต่อไปแล้วซึ่งพออันลิเขาพูดแบบนี้ใช่ไหมนางิก็คือเศร้าเลยแล้วฝนก็ตกด้วยใช่ปะนางิมันก็เลยได้คิดขึ้นมาว่านั่นมันก็ใช่อยู่หรอกนะฉันเนี่ยกำลังทำบ้าอะไรอยู่ฉันพูดไปทั้งหมดแล้วขอกลับไปก็แล้วและเขาก็นึกถึงคำพูดที่เขาคุยกับเลโอว่ากลายเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกด้วยตัวของนายเองซะเลโอและหลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้พูดคุยกับตัวเองเนาะในจังหวะนี้ว่านายเนี่ยมันช่างน่ารำคาญจริงๆเลยนะนางิเซชิโร่นายเนี่ยไม่ได้เจ๋งขนาดนั้นหรอกนะนายทำให้ฉันเนี่ยรู้สึกแย่นายมาที่นี่เพื่อหวังอะไรกันล่ะที่นายสามารถกลับเข้าไปได้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่คำขอของนายใช่ไหมนายเนี่ยแพ้ไปแล้วนะนายไม่เข้าใจหรอกเหรอนางิตอนนี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วและนอกจากนั้นเนี่ยนายยังพยายามคิดจะพึ่งเลโออีกเหรอแกนี่มันน่าขยะแขยงจริงๆเลยวะทุกคนเนี่ยเขาได้ก้าวต่อไปแล้วและนางนี้ตัวจริงเนี่ยมันก็เลยได้พูดออกมาหลังจากที่ไอจิตสำนึกมันพูดอะนะมันก็แค้นไปด้วยว่าฉันเนี่ยรู้เรื่องทั้งหมดนั้นดีอยู่แล้วแต่ฉันเนี่ยไม่อยากจะรู้มันอีกต่อไปฉันเป็นคนเดียวที่ถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังแล้วมันก็เริ่มเหมือนแบบพังข้าวของเต็นท์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมันก็ไปหันไปต่อยกำแพงเนาะซึ่งแน่นอนนะครับพอหลังจากนั้นนางนี้มันก็เลยได้พูดต่อว่าฉันเป็นคนเดียวที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เวลาจุดลงแค่ที่ฉันคนเดียวซึ่งตอนนั้นเองนางนี้มันก็เสียใจแล้วก็ร้องไห้อยู่ใช่ไหมแล้วก็มือเนี่ยเลือดเลยเพราะว่ามันไปต่อยกำแพงใช่ไหมซึ่งก็มีคนเนี่ยเดินกลางร่มมานะครับก็เป็นไอฮิโรโตชิบุรัสุตะนะครับมันก็ได้บอกว่าสวัสดีพ่ออัจฉริยะแล้วก็ยิ้มแบบเจ้าเล่ห์ในส่วนของมันนะเนาะนี่ก็คือทั้งหมดในตอนที่306นั่นเองนะครับและ307เนี่ยเรากำลังจะทำให้นะก็รอหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าในตอนที่307เราเปรยๆให้หน่อยสำหรับใครที่ไม่ได้ดู spoil นะก็ต้องบอกว่ามันเป็นการเดินทางของอิซางินะครับแล้วก็ได้ไปเจอผู้เล่นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเจ๋งเลยทีเดียวนะครับแต่เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอไปดูที่ตอนนั้นก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้เลยถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยแปลผิดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไปไว้